อันนี้เราอยู่ที่หอศิลป์ ตรงม.กรุงเทพนะครับ เอ้ยตรงธนาคารกรุงเทพนะครับ มีงานนิทรรศกรรมMy Way นะครับ ของกันครับเชิญกดลิฟต์ครับ จะได้ไม่เมื่อยนะครับผมแน่ลิฟต์มาแล้ว เชิญเลยครับตามไปเลยครับ นี่น่าไปนะครับดูไว้ก่อนที่ไหนนั่ง โอเค
ว่าระวัง ไปเร็ว
นี่บนชั้น3นะครับผม เป็นหอศิลป์ที่เงียบมากไม่มีคนเลย
หนาปื้
มุมนี้คลาสสิก
เหรอ
มุมนี้สวยแบบป๊าป๊าถ่ายมา
โอเคโอเค
กดต้องกดค้างไว้มุมนี้
หนูรู้
ชั้นสองกันเลย
ไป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 
ชั้นสอง
ไปดูข้างล่างกันไป
ถ่ายอยู่แล้วแต่แม่บอกเราไง แต่ก็ไม่มีถ่ายไปเลย
ไปเกิดอะไรขึ้นนะแม่
อันนี้มันกล้องแม่
ชั้น2นะครับผม แม่ลูกก็ สนุกกับการเซลฟี่นะครับผม ก็ค่อนข้างเงียบเหงานะครับผม